สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชลาพาทัวร์โดยผมวิโรจน์ครับขอนำท่านเข้าสู่ การเดินทาง สุดปลายทางที่เราไปในทริปนี้ Sapa เวียดนามครับ ผมจะนำท่านผู้ชมไปสู่ประสบการณ์แล้วก็มุมมองที่ผมได้พบ ได้เจอมายังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับว่าชลาพาทัวร์เราพาไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรม Sapa ชามโฮเทลครับที่ Sapa เดี๋ยวเราจะไปขึ้นฟานซีปันกัน ตรงนี้ตรงมุมนี้สวยครับมุมโรงแรมที่เขาก็เป็นโรงแรมที่ ทำมาจากด้านล่างแล้ว นะครับ ดูนะครับ มีมาจากข้างล่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นชั้น9นะครับแต่จริงๆข้างหน้านี่เป็นล็อบบี้โรงแรมเนี่ยดูนะครับเป็นล็อบบี้โรงแรมนะครับรถจอดได้ นะครับ งั้นเราก็ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะเดินทางไปเราเดินลงมาจากโรงแรมที่เราพักอยู่ด้านหลังนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปฟานซิปันก่อนครับเดินอากาศตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 องศานะตอนนี้สายๆหน่อยแล้วอาจจะถึงประมาณ10 องศาแต่ก็หนาว ยังพ่นควันได้อยู่ นะครับนี่แดดลงแล้วนะแต่ยังเย็นเฉียบ นะครับเดี๋ยวกรุ๊ปเรายังไม่มาเดี๋ยวสักพักกรุ๊ปเราคงลงมานะครับทริปนี้นะครับเราก็มากับ Lotus Round Travel นะครับเป็นทริป มอเตอร์ไซค์ทั้งหมดนะครับที่เห็นนี่คือขับมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นนะครับแต่วันนี้เราไม่ขับครับวันนี้เราจะนั่งรถตู้เที่ยวกันที่เมือง Sapa เราขึ้นมาอยู่บน ที่ที่จะไปต่อคิว เพื่อที่จะไป ยอดเขาฟันซีปัน นะครับ นี่กรุ๊ปเขาแถวขึ้นด้วยกันฟานซีปัน นี่ครับเขาต้องเข้าแถวแล้วก็ สแกนมือ สแกนมือครับสแกนมือ บริเวณที่ เขาตั้งซุ้มเอาไว้ นะครับเขาตั้งซุ้มเอาไว้เราก็เดินเข้ามา อันนี้มีการแสดง นักร้อง ของเวียดนาม ไม่มีใครกล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆแต่เราจะเข้าไป อันนี้สวนกันครับสวน
ต้องรอรถต้องรอไอ้ กระเช้าสวนลงหรือเปล่าแล้วค่อยถ่าย
โอ้โห นี่ครับนี่วิวด้านนี้ครับ
สวยสวย
แม่งโคตรสวยครับตอนนี้ ต้องบอกว่าแม่งโคตรสวยครับ
ลำวันแสดง ติดผมไหมพี่ไม่ติดนะมันถึง10 กว่าลำ
โอ้ ลมแรงมากครับวันนี้ตอนนี้ท่าทางจะถึง ประมาณสัก3 องศาน่าจะได้9 องศา นะครับ สวยสวย ด้านหลังนี่คือ ดูครับด้านหลังเนี่ย คือทางที่เราจะต้องขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปรถราง นะครับ แล้วเราก็ค่อยลงมาถ่ายรูปอีกเจ้า ตรงนี้เราขึ้นมาถึงรถราง นะครับข้างล่างข้างบน ข้างล่างเป็น เก๋งจีนแล้วก็ไปไกลๆได้เลยโอ้โห สวยครับสวยสวย โอ้ วันนี้ยังไม่เป็นยอดสุด แต่วันนี้ก็สวย สวยครับสวย โคตรสูงเลย เดินขึ้นมานี่ขนาดนั่งรถรางมายังเหนื่อยเลยเชี่ยแก่แล้วจริงๆ นี่คือยอด ครับยอด ฟันซีปัน 3.143 กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล ครับ วันนี้อากาศดีวิวสวยมาก พาโนรามาครับ นี่ครับ คนเยอะ แต่เราก็มาถึง ครับ ADV 150 มาถึง ยอดฟันซีปัน สุดยอดครับดูครับวิว ยอด ยอด สวยมาก ลงจากยอดเขาฟานซีปันแล้วนะครับเราก็จะ ไปสู่สะพานแก้วมังกร สวยงามครับเดี๋ยวเราก็ดูกันว่าบรรยากาศบนสะพานแก้วมังกรเป็นยังไง อันนี้คือหนังควายแห้งที่เขาขายกันนะครับ ดูนะครับหนังควายแห้ง ไข่ต้มไข่ ครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นลิฟต์ตรงนี้ไปนะครับเรา ลิฟต์ตรงนี้ขึ้นไปพอลิฟต์ตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปเดินตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้น ลิฟต์อุโมงค์ขึ้นไปข้างบนดูนะครับข้างบน เดี๋ยวไปเดินลอดอะไรสะพานแก้วมังกรนะครับอันนี้เงยหน้าคุยนะครับนี่ไม่ใช่เงยหน้าถ่ายนะ วัด โอ้โห นี่ครับ เวียดนาม Sapa เที่ยวนี้คุ้มครับคุ้ม นี่ครับ ลอด ไปสะพานแก้วมังกร Thank you ไปเดินไปครับเดี๋ยวจะไปขึ้นลิฟต์อันนี้เราอยู่ใต้ ภูเขานะครับใต้ภูเขาเนี่ยเขาเจาะหินมานะครับดูว่า เขาเจาะหินมาเพื่อที่จะทำอุโมงค์แล้วจะไปขึ้นลิฟต์ขึ้นไปสูงสูง สูงกว่าระดับน้ำทะเล 2,300 กว่าเมตร
นะครับ อยู่ข้างหลังนะครับสองฝั่งมีหมดนะครับ
นะครับตอนนี้ นี่นะครับที่เราจะมาเดินสะพาน ดูครับ เนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลดูครับโอ้โหมุมนี้เนี่ย
5:30เจอกันอยู่ด้านล่างนะครับแสดงว่า 5:20เราต้องลงอยู่แล้วนะครับ
ดูแสงครับเปียบ เปียบโอ้โห สุดยอดตรงนี้ มาครับอลังการนะ ก็ผมก็กลัวนะครับ แต่พยายามไม่มองครับเนี่ยเดินบนสะพานมังกร เดินสูงครับ
มองข้างล่างนี้
เดี๋ยวค่อยมองโอ้ตอนนี้เรามาขึ้นตอนเย็นมันจะหน้ามืดนิดนึง ได้อยู่ โอ้มันขึ้นตอนเย็นครับมันขึ้นตอนเย็นมันก็เลยหน้านี่อยู่ที่สะพาน แก้วมังกรครับดูข้างล่าง ยืนอยู่บน เดินออกมาหน่อย
มันดูไม่มีอะไรนะ
ดูข้างล่างครับเป็นพื้นสูงมาก นะครับดูข้างล่างยืนเป็นกระจก ใจกูถึงขนาดไหนครับต้องเดินขนาดนี้โอ้โห แม่งโคตร ใจทั้งนั้นล้วนๆ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะครับ เดินกลับเดินบนพื้นกระจกนะครับมองเห็นนะ แล้วก็ดวงอาทิตย์ก็กำลัง สาดแสง แรงกล้า เบื้องบนสวยงามครับเป็นบรรยากาศ ที่ดี ตอนนี้มาอยู่กันที่กลาง Sapa เลยครับถนนหนทางก็ รถก็เยอะแยะเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันมื้อเย็นพรุ่งนี้เช้าออกเดินทางกลับ ไปเมืองใหม่สปป.ลาว ชัดเจนครับ นี่รถเราใหม่คันนึงครับ เดี๋ยวข้างหลังเป็นโบสถ์คริสต์นะครับ โบสถ์คริสต์ข้างหลังวันนี้เขามีพิธี ไฟขึ้นไปโน่นนะครับ โบสถ์คริสต์ของ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Sapa เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายรูปกันอีกเที่ยวหนึ่ง นะครับเดี๋ยววันนี้เรา มาถ่ายรูปกันก่อน โบสถ์คริสต์ นะครับตอนกลางคืนซึ่งเป็นไฮไลท์ของ Sapa ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปที่นี่ แล้วก็คนมากลางคืนเขาก็มาดูกัน
越南除了
มีการ สวดมีการอะไรกันครับ อ๋อตอนนี้เขากำลังสวดทำพิธีกัน มิสซาหรืออะไรก็
Lấy miếng nào lấy một miếng thôi nhở?
นี่เป็นจัตุรัส กลางเมือง Sapa ก็จะมี เด็กมาเล่นรถหัวทิ่มไปแล้ว นะครับ มีเด็กมาเล่นรถ ตอนนี้มีการก่อสร้าง ส่วนทางนี้ ก็เป็นป้ายคัทเอาท์ของบริษัทซันเวิลด์ ซึ่งเป็นได้รับสัมปทานจาก รัฐบาลเวียดนาม ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินครับ
ขอโทษทีไอ้ที่เลงตะกี้เนี่ยคือถ่ายผมเอง
อ๋อเรากำลังเดินลง ครับ เนี่ย ตรงนี้ เดินลงไปข้างล่างเป็น ข้างในตลาด นี่ก็เป็น ร้านอาหารฝรั่งก็มากิน มี หลายอย่าง ครับ โอ้ ไข่ โอ้ เวียดนามเขาจะกิน รวมๆกันครับมีข้าวโพดย่างมีไข่มีอะไร นี่เราก็เจอร้านคนไทยขายของถูก ร้านคนไทยขายถูก เดี๋ยวจะไปร้านหญิงลี ดูซิมีไง เดี๋ยว พี่ไก่อะไรนะ อย่างแรกอะไรนะพี่ไก่
อะไรนะครับ
อย่างแรกอะไรนะ ยางแตกก่อน
ยางแตก
ยางแตกเสร็จแล้วก็สอง
ไอ้น็อตคาลิเปอร์หลุดโอ้โห
น็อตเบรกหลุด
ชีวิต
ครับก็เป็นการ สังสรรค์กัน หลังจากที่เราเที่ยวมาทั้งวัน แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางกลับ ผ่านสปป.ลาว กลับเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นความสุขของ ชาวสมาชิกที่มาร่วมเดินทางในทริปนี้นะครับ ก็ความรู้สึกดีๆครับกับ Sapa เวียดนามครับ จะยังคงอยู่ตลอดไปนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในทริปต่อไปครับ กราบขอบคุณและสวัสดีครับ